และสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของคนกับสัตว์ดุร้ายนะครับคุณผู้ชมที่เป็นการเผชิญหน้ากันโดยบังเอิญและงานนี้นะครับจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ไอ้เข้วิ่งไล่ และใครจะไปคิดล่ะครับว่าการตกปลาที่เหมือนจะดูน่าเบื่อจะกลายเป็นประสบการณ์สุดสะพรึงเพราะไม่ได้ตกมาแค่ปลาอย่างเดียวแต่ดันได้อย่างอื่นมาด้วยสิครับคุณผู้ชมโดย2หนุ่มคู่หูนะครับพวกเขาได้ไปหย่อนเบ็ดกันที่ริมน้ำออสเตรเลียซึ่งแดเนียลผู้ตกปลาเนี่ยได้ของใหญ่ของแรกก็คือปลากระพงขาวแต่ปัญหาก็คือไอ้แจ็คพอตที่ติดมาด้วยตัวอย่างใหญ่นั่นก็คือจระเข้น้ำเค็มตัวเบ้อเร่อสิฮะวิ่งตามปลาที่เขาตกมาแบบติดๆเลยแต่แดเนียลนะครับไม่ยอมทิ้งเบ็ดไปไหนทำให้จระเข้นั้นวิ่งขึ้นมาบนบกแล้ววิ่งตามปลาและพวกเขามาติดๆซะงั้นเหมือนมันกำลังจะบอกว่าเฮ้พวกมนุษย์นี่ปลาของข้านะเว้ยห้ามมายุ่งเด็ดขาดเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะกินแกด้วย หมีดำพุ่งออกมาจากป่า ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่าใครเคยมีประสบการณ์แย่ๆที่คุณเคยโดนตัวอะไรวิ่งไล่มาบ้างไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวแต่ที่แน่ๆนะครับคงไม่มีใครอยากโดนสัตว์ป่าตัวใหญ่ๆวิ่งไล่อย่างหมีดำอย่างแน่นอนซึ่งว่ากันว่าถ้าเจอหมีดำไล่แล้วนะครับเขาบอกให้ปีนขึ้นที่สูงหรือแกล้งตายแต่จะมีใครสักกี่คนล่ะครับที่เจอในสถานการณ์จริงแล้วจะปีนขึ้นต้นไม้หรือแกล้งตายตรงนั้นเลยเราจะตั้งสติได้จริงๆหรอถ้าโดนหมีวิ่งไล่แล้วคุณจะต้องสับเกียร์ให้ไวอย่างแน่นอนต่อให้คุณจะมีจักรยานมาด้วยก็เถอะมันวิ่งเร็วกว่าที่คุณคิดไว้มากเลยนะเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยและนี่นะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกนำมาเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียนะฮะซึ่งชายคนนี้เนี่ยโชคดีมากเลยที่มีจักรยานมาด้วยหรือโชคร้ายที่ดันมาเจอหมีวิ่งไล่แบบกระชั้นชิดขนาดนี้โดยในคลิปนี้นะครับเผยให้เห็นว่าเจ้าหมีดำวิ่งไล่นักปั่นจักรยานแบบไม่หยุดยั้งเพราะสิ่งที่ทำให้คลิปมันดูน่ากลัวเนี่ยก็คือไม่รู้ว่านักปั่นจักรยานคนนี้เนี่ยจะรู้ตัวไหมว่ามีหมีดำกำลังวิ่งไล่เขาอยู่ข้างหลังก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะหายไปในป่าซึ่งชาวเน็ตเองนะครับต่างคอมเมนต์ไปต่างๆนานาพนันได้เลยว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยต้องปั่นสุดตีนอย่างแน่นอนแต่โชคดีมากเลยนะครับเพราะภายหลังมีรายงานว่านักปั่นจักรยานคนนี้เนี่ยสามารถปั่นหนีเจ้าหมีดำได้สำเร็จ ไม่ใช่ปลาที่งับเบ็ด แน่นอนนะครับว่าคำว่าตกปลานั้นอาจจะไม่ได้ปลาเสมอไปอย่างในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชายคนหนึ่งนะครับได้ไปตกปลาในแม่น้ำทางตอนเหนือของออสเตรเลียและดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างมากินเบ็ดเขาในตอนนั้นซึ่งจากการประเมินสถานการณ์แล้วพบว่าปลาตัวที่กินเบ็ดเนี่ยน่าจะตัวใหญ่น่าดูนะเพราะเขาต้องออกแรงเยอะกับมันมากจนเขาจะไม่ไหวแล้วแต่ไปไปมาๆนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่กินเบ็ดของเขานั้นไม่ใช่ปลาสิฮะแต่มันคือจระเข้ตัวอย่างใหญ่ที่พยายามสะบัดตัวหนีขณะที่เขากำลังเยอะกับจระเข้จนคันเบ็ดโก่งงอจนกระทั่งเหยื่อหลุดจระเข้จึงยอมปล่อยสายเบ็ดให้เป็นอิสระแล้วว่ายน้ำหนีไปเรียกได้ว่าเกือบจะได้จระเข้มาย่างกินตอนเย็นแล้วนะเนี่ย หวิดโดนหมีขย่ำ ซึ่งจากรายงานของเว็บไซต์เมโทรนะครับได้เผยนาทีระทึกของเด็กชายวัย 12 ปี ที่ต้องเผชิญหน้ากับหมีไซส์ยักษ์ใหญ่ในระยะประชันชิด หลังจากที่ครอบครัวของน้องเขาเนี่ยพาเขาไปเดินเล่นทางตอนเหนือของอิตาลี โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกถ่ายได้จากพ่อของเด็กชายรายนี้นั่นเองนะครับโดยเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเกิดจากพวกเขาพบหมีตัวดังกล่าวนอนหลับอยู่ พวกเขาจึงเดินเข้าไปใกล้เพื่อที่จะถ่ายรูปกับมัน ก่อนที่มันจะตื่นขึ้นและเดินไล่ตามลงมาอย่างประชันชิด และโชคยังดีนะครับที่เขามีสติดี ไม่ทำให้หมีตื่นกลัวตกใจ ค่อยๆเดินลงมาทีละก้าวทีละก้าวอย่างไม่รีบร้อน ซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไป เด็กชายวัย 12 ปีคนนี้เนี่ยก็ได้เสียงชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ในเรื่องของการสงบสติอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และมีไหวพริบที่ดี ต่างจากเด็กทั่วไปที่หากเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าแล้วอาจจะสติแตกได้ และอาจจะเป็นเหตุให้หมีตกใจเข้ามาทำร้ายก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชม อย่างเนียน เมื่อช่วงไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ชมมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้แบ่งปันวิดีโอสุดช็อกขณะที่เธอและพ้องเพื่อนออกไปตกปลาที่อุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรดในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกานะครับและทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะแต่จู่ๆนะครับพวกเธอก็ต้องเจอกับแขกไม่ได้รับเชิญ ซึ่งในวิดีโอเริ่มต้นนะครับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังยืนตกปลาอยู่บนท่อซีเมนต์ขนาดใหญ่ริมน้ำพวกเธอต่างรอปลามาติดเบ็ดอย่างใจจดใจจ่อจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ซูมกล้องออกไปเพื่อถ่ายให้เห็นบรรยากาศกว้างๆแต่เธอก็ต้องร้องกรี๊ดขึ้นมาครับคุณผู้ชม เมื่อเธอเนี่ยเห็นจระเข้ตัวอย่างใหญ่ซุ่มดูเธออยู่ เนื่องจากสีของจระเข้นะครับค่อนข้างจะกลมกลืนไปกับสีของน้ำทำให้พวกเธอนั้นไม่ทันสังเกตเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้ว และกว่าจะรู้ตัวนะครับมันก็ลอยเข้ามาใกล้ซะแล้วล่ะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพวกเพื่อนๆของเธอนะครับคิดว่ามันเป็นจระเข้ปลอมหรือเปล่า จนมันได้เคลื่อนไหวให้ดู จากนั้นเนี่ยพวกเธอก็รับรู้ได้เลยว่า นี่มันเป็นจระเข้ของจริงแน่นอน ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีมากที่มันไม่ได้มีทีท่าว่าจะคุกคามทำให้ทุกคนนั้นปลอดภัย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดในงานนี้ และหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้นำคลิปวิดีโอตกปลาสุดระทึกนี้ ไปโพสต์ลงใน TikTok จนมันกลายเป็นไวรัลมีผู้เข้าชมมาหลายล้านเลยทีเดียว จนชาวเน็ตบางคนนะครับบอกว่านี่พวกเธอโชคดีจริงๆนะที่ไม่ได้ถูกจระเข้ทำร้าย บางคนบอกว่าวิดีโอนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนระมัดระวังตัวเวลาไปยังแหล่งน้ำต่างๆ เพราะจระเข้มันอาจจะกระโดดงับคุณได้ภายในเวลา 0.5 วินาที และคุณโชคดีมากเลยนะ คุณต้องคิดว่าแหล่งน้ำทุกแห่งในรัฐฟลอริดาอาจจะมีจระเข้อยู่ โปรดระมัดระวัง คุณอาจจะรอจับปลา แต่จระเข้นั้นอาจจะรอจับคุณก็เป็นได้ เจอหมีไล่กลางป่า นี่เป็นคลิปวิดีโอจากสมาชิก YouTube ช่องหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดระทึก หลังจากที่2หนุ่มเนี่ยได้เข้าไปปั่นจักรยานวิบากบนภูเขานะครับคุณผู้ชม แต่แล้วจู่ๆนะครับกลับมีหมีตัวขนาดใหญ่ที่ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน วิ่งออกมาจากข้างทางด้วยอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว เหมือนมันทะเลาะกับเมียมายังไงอย่างนั้น แล้ววิ่งไปไล่พ่อหนุ่มที่ปั่นจักรยานคันข้างหน้า ก่อนที่มันจะวิ่งกลับเข้าไปในป่าแล้วหายตัวไป โชคดีนะฮะที่งานนี้เนี่ยไม่มีใครถูกทำร้ายแต่อย่างใด สองหนุ่มเจองูยักษ์ในป่า โดยเว็บไซต์อินโดโซนนะครับได้รายงานถึงเรื่องราวนี้ว่ามีชายหนุ่ม2คนนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุมาตราเหนือของประเทศอินโดนีเซียซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เดินเข้าไปในป่าและก็ต้องตกตะลึงอย่างหนักหลังจากที่พบงูเหลือมนอนอยู่กลางป่าทำให้พวกเขานะครับขนพองสยองเกล้าเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นงูยักษ์เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเนี่ยเพราะงูเหลือมตัวดังกล่าวเนี่ยมีความยาวกว่าประมาณ7เมตรและมีลำตัวขนาดใหญ่อ้วนอวบบริเวณท้องนั้นตึงขยายใหญ่แสดงให้เห็นว่ามันเพิ่งกินเหยื่อเข้าไปได้ไม่นานโดยตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่างูเหลือมตัวนี้กำลังนอนหลับอยู่หรือพักผ่อนให้อาหารย่อยแต่หลังจากแอบย่องๆเข้ามาดูอยู่3วันพวกเขาก็พบว่างูไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยและคิดว่ามันตายแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามันตายเพราะอะไรซึ่งหลังจากการตรวจสอบใกล้ๆดูนะครับก็พบว่างูเหลือม7เมตรตายแล้วจริงๆเนื่องจากเริ่มมีแมลงวันมาตอมตัวของมันเขาจึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้โดยในคลิปนี้นะครับสองหนุ่มตั้งคำถามกันว่างูตัวนี้กินอะไรเข้าไปกันแน่ซึ่งเท่าที่ทั้งคู่ทราบมายังไม่มีชาวบ้านคนไหนออกมาแจ้งว่าสัตว์หายเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในท้องของงูเหลือมตัวนี้นะครับอาจจะเป็นหมูป่าและทั้งนี้นะครับด้วยความที่งูมีขนาดใหญ่เขาจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายงูได้เองและเขาก็ได้ตัดสินใจปล่อยมันทิ้งไว้แบบนั้นตามธรรมชาติและหลังจากคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกไปนะครับมันก็กลายเป็นคลิปไวรัลที่แชร์กันไปทั่วเลยซึ่งต่างคนเนี่ยต่างก็สงสัยว่าอะไรกันแน่คือเหยื่อผู้โชคร้ายซึ่งชาวเน็ตบางคนนะครับวิเคราะห์ว่าดูจากรูปร่างแล้วไม่น่าจะใช่หมูนะเพราะมันค่อนข้างจะยาวอาจจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นและบางคนนะครับถึงขั้นฟันธงว่ามันอาจจะกินคนเข้าไปก็เป็นได้ หนุ่มจับลูกจระเข้ เรียกได้ว่าลูกใครใครก็รักนะครับคุณผู้ชมอย่างในคลิปนี้เนี่ยซึ่งมีชายคนหนึ่งนะครับได้ไปจับจระเข้ในบ่อน้ำแห่งหนึ่งขึ้นมาแต่ปรากฏนะครับว่าแม่ของจระเข้มันได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างน่ากลัวเลยทีเดียวดูดิฮะคุณผู้ชมปวดขึ้นมาเลยเรียกได้ว่าชายคนนี้เนี่ยวิ่งหนีเกือบไม่ทัน เสือวิ่งไล่ นี่เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าน่าหวาดเสียวจริงๆนะฮะ โดยในคลิปเนี่ยปรากฏให้เห็นว่ามีชายหนุ่มได้ขี่ผ่านป่าแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ก่อนจะต้องสะดุ้งและพังงาสุดขีด เมื่อมีเสือโคร่งตัวใหญ่นะครับวิ่งออกมาจากพงไพรไล่กว่าสองหนุ่มนักบิดบนถนน ก่อนจะวิ่งหายลับเข้าไปในป่าที่อยู่อีกฟากถนนหนึ่ง โดยจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์เสือ ซึ่งชายหนุ่มเนี่ยที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานนะครับสามารถบันทึกช่วงวินาทีหยุดหายใจ เมื่อเสือโคร่งเนี่ยได้ไล่กวาดพวกเขาอย่างกระชั้นชิด ก่อนที่หนุ่มคนขับนะครับจะรีบบึ่งหนีรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งทางด้านชาวเน็ตนะครับแห่แสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก โดยส่วนใหญ่เนี่ยระบุว่าหนุ่มคนในคลิปเนี่ยโชคดีมากที่รอดมาได้ บางคนก็บอกว่าเองน่าจะจอดแล้วก็คุยกับมันสักหน่อยเผื่อมันหิวน้ำอาจจะขอน้ำกินก็เป็นได้ หัวใจแทบวาย นี่เป็นคลิปหาปลาของครอบครัวฝรั่งรายหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเผยให้เห็นพ่อลูกกำลังช่วยกันหาปลา โดยการวางทุ่นลอยน้ำและผู้เป็นพ่อเองเนี่ยก็เหลือบไปเห็นทุ่นตกปลาลอยอยู่บนผิวน้ำก็เลยเอื้อมมือไปคว้า และจับดูแล้วเชือกตึงๆกะว่าจะต้องมีปลาติดเบ็ดอยู่อย่างแน่นอน แต่พอสาวเชือกขึ้นมาเท่านั้นเลยครับคุณผู้ชม สิ่งที่ติดมาด้วยนั้นไม่ใช่ปลาฮะแต่เป็นไอ้เข้ยักษ์ที่โผล่อ้าปาก พร้อมกับฟันแหลมคมเต็มขึ้นมาทักทายซะงั้น งานนี้นะครับเขาขว้างทุ่นทิ้งแทบไม่ทัน จากนั้นเนี่ยก็รีบปั่นเรือหนีอย่างไม่คิดชีวิตเลย ในขณะที่ลูกสาวเองนะครับก็กรีดร้องด้วยความเสียขวัญ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เผยให้เห็นว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้วเนี่ยและได้ย้อนกลับมาดูจากขนาดปากของจระเข้ที่โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยส่วนหัวของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะครับน่าจะยาวอย่างน้อยสัก 90 เซนติเมตรแน่ๆและโชคอย่างดีนะครับที่มันไม่ได้ไล่ตามเรือของสองพ่อลูกนี้ไปทำให้พวกเขาเนี่ยรอดอย่างหวุดหวิดในงานนี้ นักเซิร์ฟถูกฉลามโจมตี และสำหรับเรื่องราวสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมทางเว็บไซต์มิลเลอร์นะได้รายงานข่าวว่าเกิดเหตุการณ์ฉลามเข้าทำร้ายนักโต้คลื่นมืออาชีพ ที่มีนามว่ามิกแฟนนิงชาวออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชม ขณะที่เขากำลังลอยตัวอยู่บนเซิร์ฟบอร์ดกลางทะเล ในการแข่งขันโต้คลื่นรายการ JB Open ที่ชายหาดประเทศแอฟริกาใต้นะฮะโดยภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ในขณะที่กำลังถ่ายทอดสดการแข่งขันออกอากาศทำเอานักพากย์การแข่งขันกรรมการรวมไปถึงผู้แข่งขันรายอื่นนะครับและผู้ชมทางบ้านถึงกับต้องตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งเขาบอกว่าผมเองเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนบอร์ดนะ แล้วรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างมาติดที่เชือกผูกขาเลยสะบัดขาออกให้หลุด แต่พอหันไปดูเท่านั้นแหละ ผมก็เลยเห็นครีบฉลาม แถมผมกำลังโดนมันงาบแล้วด้วย ผมเด้งตัวขึ้นมายืนบนบอร์ดโดยอัตโนมัติ แหกปากโวยวายแล้วตัดสินใจต่อยมันไปหลายที แล้วเขาก็ว่ายน้ำหนีจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว จนมีทีมงานขับเจ็ตสกีนะครับเข้ามาช่วยเหลือเขาได้ทันเวลา และรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเรียกได้ว่าเกือบไปแล้วจริงๆนะครับเนี่ย